อยากก้มเล่มน้ำแต่ว่าก้มไม่ลง
<laughs> ติดไหน
เห็นพุง
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หัวหิน
เห็นหินมีหอย
หลังจากที่เรา ไม่เที่ยวทะเลกันมาหลายเดือน
เขาแพลนมาตั้งแต่เมษาแต่ว่าติดโควิด
แล้วตอนนี้ คลายล็อกดาวน์แล้ว เขาปลดมาตรการแล้วให้เรามาเที่ยวได้วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสาม
สิบสามมิถุนา
มิถุนา เราก็เลย
แต่ว่าน้ำไม่ใสเท่าภูเก็ตก็โอเคไม่เป็นไร
อยู่
อย่างน้อยก็ได้มาทะเลแล้ววะ อีกทีก็คงหัวไชเท้าครบ ขวบ
เขาขวบนะ
นกใกล้ๆขวบอ่ะ
เขาขวบแล้วค่อยพามาใหม่
มามาเล่นทะเล
ตอนนี้ ในนี้หกเดือน
เอออีกสามเดือนกว่าจะคลอด
ขอพาคุณแม่มาเที่ยวหน่อยมาถ่ายรูปเล่นหน่อย ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันครับหกโมงครึ่งแล้วแต่ยังไม่มืดเลย
ยังร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่เลยซึ่งคิดว่าวันนี้คนเยอะแน่ๆเพราะว่าทุกคน อัดอั้นอ่ะ ทุกคนอยากเที่ยวอ่ะแล้วเมื่อกี้ขับรถมาตอนวันคือแบบรถติดมากติดติดจนหงุดหงิดจนแบบโอ้โหไอ้บ้าเออเดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะขับรถเล่นเลยไปดูว่าจะไปร้านไหนดีจริงๆมีอยู่สองร้านมีร้านน้องเมย์ซีฟู้ดอยู่ตรง เรียกอะไรไม่รู้อ่ะอีกร้านหนึ่งเป็นร้านประจำผมก็คือร้านโฟนลิงก์ ร้านข้าวต้มโฟนลิงก์เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ
ไม่เช้าแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่เช้าเมื่อคืนหลังจากที่เราบอกว่าเราอาจจะไปกินข้าว
แล้วเราก็ไต่
แล้วเราก็ตายไปเลย
ป้าป้า
จุ้ง
ขอนะ
มันก็มี
ขอนะ
ขโมยกุ้ง
<laughs>
ตอนนี้กินอิ่มแล้วครับกำลังเดินไปที่รถ
อ๋อ ร้อนมาก โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ แอร์เย็นมาก ไม่ไหวแล้วอะ